สวัสดีค่ะ มีรถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาท ส่งเดือนละแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ขับดีมากๆเลยค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันห้า ค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Cruise Control Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ มี cool box ด้วยนะคะ รถสวยค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ เอส ยู วี กว้างขวางนั่งสบาย น่าใช้ขับดี เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีบอดี้สวยค่ะ ได้สีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างขนของได้เยอะด้วยนะคะ มีโต๊ะปิกนิกพร้อมค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ นั่งสบายค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ เครื่องยนต์ วีเทค นะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วีเทค เบนซินนะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ รถสวยสภาพดี น่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ